มาครับทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะขอลงการรีวิวกล่องพัสดุนะครับ แต่เป็นกล่องพัสดุจาก FC นะครับ FC จากช่อง YouTube นี่แหละนะครับ นั่นคือคุณต้อมนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น คนเดียวกับคนที่ ได้ให้ SSR 03 UU กับผมมานะครับ ตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วก็จนมาถึงครั้งนี้ด้วยนะครับ ได้มอบอะไรให้ผม เดี๋ยวลองมาติดตามรับชมพร้อมกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ การแกะนะครับ มาลุ้นพร้อมกัน เปิดพร้อมกัน ดูพร้อมกันผมยังไม่เคยเห็นเลยอ้าวยังครับ ยังมีชั้นในครับ ขออภัยอ่ะโอเค มีกล่องครับอยู่ในนี้นะครับ ผมนึกว่าเปิดจะเจอเลยนะครับ โอเคแพ็คมาอีกรอบหนึ่งโอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ สุดยอดสุดยอดมากคุณต้อมนะครับ คุณต้อมมีช่อง YouTube ด้วยนะครับ มีช่อง YouTube กับลูกชายนะครับ นี่ก็จะมีลุ้นการ์ดด้วยนะครับ แล้วก็มีการลงอะไรที่ลูกชายนะครับ สนใจนะครับ นี่อยู่ในนี้ครับ โอ้มีแถมขนมมาให้ด้วย โอเคหน้านะ เป็นกันกระแทกนะครับด้วยอะไรด้วยนะครับ อ่ะ1กับ2โอเค มี2นะครับ มี2ชิ้นนะครับ คืออ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกับใบเล็กก่อนนะครับ ว่าคุณต้อมส่งอะไรให้ผมนะครับ อ่ะ นี่นะครับ คุณต้อมนะครับ คุณต้อมกับครอบครัวนะครับ มาลุ้นพร้อมกันครับกับใบที่1ใบเล็ก ยังครับยัง อันนี้น่าจะเป็นซองที่ เปิดได้ในกล่องนั้นเลยนะครับอ๋อโอเคมา เดี๋ยวขอลุ้นทางนี้นะครับ มาลุ้นพร้อมกันนะครับ1ใช่ไหมเนี่ยหรือผมหมุนผิดอีกแล้ว โอเค1 2และ3ว้าว โอ้ใบ Double R นะครับอันนี้สวยงามมาก ใบนี้ยังไม่เคยได้นะครับ แล้วก็ใบนี้ โอ้ใบนี้สวยงามครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับ วิบวับใบเล็กนี้นะครับเป็นใบ Double R นะครับ081นะครับ สวยงามจริงครับ ว้าวอ่ะไปลุ้นกันต่อกับใบ ใหญ่ big card นะครับ big card ใบนี้ big card ใบนี้นะครับ มาดูใบแรกครับ อันนี้ธรรมดานะครับ ธรรมดา และใบนี้ครับ เป็นใบอะไรที่ให้ผมมาโอ้โห อลามเลยครับ ขอบทองนี่หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยขอบทองด้วยอ่ะ โอ้โห นิ้วโผล่มาครับ อ้าวผิดทางทางนี้ครับ โหสีนี้ โหนี่ตัวอักษรสีทองครับลูกศรสีทองด้วย อันนี้ ต้องมากต้องสูงกว่า TR ถ้า TR จะเป็น Prism นะครับ จะเป็นประกายทั้งหมดแต่นี่ ต้อง SR ถ้าไม่ SR ก็คือ SRS เลยครับ โหคุณต้อม ดูนะครับนี่เป็นสีทองอะ อย่าบอกว่าเป็น SRS เหมือนที่ผมได้รอบก่อนนะครับอ่ะลุ้นพร้อมกันครับ1 2และ3ครับ โอ้โห ดูดิ เหมือนจะเป็นใบที่คุณต้อมเปิดได้แล้ว โอ้แผ่นเรียบด้วย ลายเรียบครับทุกคน เป็นปั๊มทองลายเรียบโอ้โหคุณต้อม ซึ้งในน้ำใจคุณต้อมมากๆเลยนะครับ ไม่เก็บไว้ด้วยนะครับแล้วให้ผมมานะครับอาจจะด้วยเห็นว่าผมนั้น เปิดนะครับเปิด big card ของ saintseiya เยอะมาก นะครับ ก็คุณต้อมเคยบอกมาว่า คุณต้อมนั้นเปิดนะครับเพราะว่าด้วยความสนุก ด้วยความชอบ นะครับด้วยความชอบเหมือนกับย้อนวัยนั่นเองนะครับย้อนวัยไปวันวาน ตอนวัยเด็กนะครับ ก็เลยลองหาเปิดดูนะครับเพราะว่าเห็นผมเปิดด้วยนะครับแล้วก็ แต่จริงๆที่คุณต้อมชอบก็คือเป็นดราก้อนบอล นะครับเป็นดราก้อนบอลนะครับซึ่งจริงๆผมก็ตั้งใจตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับว่าเดี๋ยวผมจะลองเก็บสะสมนะครับดราก้อนบอล ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือเป็นการ์ดเนี่ยนะครับที่ผมสามารถหาได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยให้ไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ ในส่วนของเหรียญเนี่ยผมยังได้ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็พยายามเก็บสะสมให้มันครบด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอรับชมพร้อมกันแล้วกันนะครับว่า การ์ดหรือเหรียญที่ผมจะให้คุณต้อมนั้นจะเป็นอะไร นะครับเดี๋ยวผมต้องให้กลับไปแน่นอนนะครับต้องขอบคุณในน้ำใจอันล้นหลามของคุณต้อมและมิตรภาพดีๆด้วยนะครับยังไงฝากติดตามช่องของคุณต้อมด้วยนะครับ โอ้เซอร์ไพรส์มากๆครับได้ SRS นะครับปั๊มทองลายเรียบกับใบนี้ครับ Double R นะครับโอเคครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะครับดูซิว่ารอบต่อไปผมจะรีวิวอะไรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ